สารคามทั้งทีมันต้องแบบนี้ครับ ของแท้
โอ้ของแท้เลย
ของแท้ครับ ของแท้ เดี๋ยวรอชิมฝีมือ สารคามน้ำไม่ต้อง เดี๋ยวท้องเสีย ปลาไหลปลาไหลปลาไหลน้ำชี ตัวเริ่มเลย
ไหลผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหล ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ ทุบมันหรอก เดี๋ยวล้างเกลืออีกทีนึง เอากรุบเนื้อกรุบๆเลย
กินหมดไม่ลุงนี่มัน กินหมดไหมนี่
<laughs>
<laughs> ทำมาเริ่มเป็นกิโลนะ
เออกิโลนึงพอดี
โอ้ ปลาไหลกิโล โอ้แถวนี้เขาขายถูกเนาะร้อยห้าสิบบาท
อืมไม่แพงนะ
แถวบ้านผมสองร้อย
อืม ยังไปดูไอโดที่นี่
ไปดูป้าทำได้เรียบร้อย
เออป้าทำปลาโด นี่เสร็จแล้ว
เลยอ่ะ อืม อันนี้ต้มปลาชะโด
อืม
อันนี้ลวกจิ้ม ปลาชะโดอันนี้ผัด
อืม
ปลาไหล โอ้ นี่
ผัดปลาไหล
ตรงนี้น้ำจิ้มตรงนี้เชฟครับเชฟ ลุงเชฟนี่ลุงสดสดอืม เหมาะ อืม แซ่บคือเก่า